สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 5 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงผีโดนปัดรอบ2ขอซื้อเจ้าเนเวสจากเบนฟิก้านะ โดยการที่ทางด้านของคาริเอเรดามันจานะฮะสื่อของโปรตุเกสรายงานข่าวเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นโดนเบนฟิก้าปัดข้อเสนอในการซื้อตัวชูเอาเนเวสอีกครั้งที่ราคา 70 ล้านยูโร โดยแข้งวัย 19 ปีรายนี้ถูกวางเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพลำดับต้นๆของปีศาจแดงสำหรับการที่จะเสริมแดนกลางนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยหลังจากที่สร้างชื่อขึ้นมา เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในครั้งนี้เลยก็ว่าได้จากการรายงานของสื่อแดนฝอยทองระบุเลยนะว่าเหยี่ยวลิสบอนปฏิเสธข้อเสนอในการขอซื้อเจ้าเนเวสจากหน้าของปีศาจแดงที่ราคา 70 ล้านยูโร หลังจากที่ก่อนหน้านั้นทีมดังของอังกฤษก็โดนบอกปัดไปที่ตัวเลข 60 ล้านยูโรมาแล้ว ซึ่งเนเวสเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว โดยที่การใส่เงื่อนไขในการฉีกสัญญาที่สูงถึง 120 ล้านยูโร โดยระยะเวลาที่จะเซ็นกันไว้ยาวนานถึงปี 2028 กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามการรายงานข่าวอ้างเลยนะว่าเบนฟิก้ายังไม่พร้อมที่จะเจรจากับทางด้านของทีมอื่นทุกทีมนะฮะที่มีข้อเสนอเข้ามาที่ 100 ล้านยูโร ซึ่งทางด้านของแมนยูเองก็กำลังคิดหนักจากนโยบายใหม่ที่จะไม่ให้คู่แข่งขูดรีดเรื่องของค่าตัวนักเตะในครั้งนี้อีกต่อไปแล้วนะผมจะว่างานนี้เจ้าเนเวสนะฮะค่าตัว 100 ล้านยูโรมันจะไหวจริงๆหรือเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะคุ้มหรือจะแย่นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เนื้อหอมเลยนะหลายทีมผู้ดีจ้องดึงแม็กโทมิเน่ไปร่วมทีมโดยแมนเชสเตอร์เวิลด์นะฮะรายงานข่าวเลยนะว่าหลายสโมสรในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจในการที่จะดึงตัวสกอตต์แม็กโทมิเน่กองกลางของแมนเชสเตอร์ไปร่วมทีมแข้งวัย 10 ปีรายนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยทำไปมากถึง 10 ประตูจากทุกรายการโดย 7 ประตูเกิดขึ้นในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีเพียงแค่บราซุสฮอยรุนและก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสเท่านั้นที่สามารถทำได้มากกว่าอย่างไรก็ตามเจ้าตัวมีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาเรื่อยๆนะฮะหลังไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นักโดยรายงานข่าวของสื่อท้องถิ่นระบุเลยนะว่าหลายสโมสรดังรวมลีกทั้งนิวคาสเซิลฟูลแลมและก็เวสต์แฮมและก็เซาท์แฮมป์ตันต่างก็สนใจในการดึงตัวไปร่วมทีมทั้งนั้นโดยกันนี้แม็กโทเวเน่เองก็เป็นหนึ่งในเด็กปั้นของสโมสรที่แฟนบอลให้ความรักเป็นอย่างมากโดยลงสนามให้กับทางทีมไปแล้วมากถึง 252 เกมทำไปทั้งสิ้น 29 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ในครั้งนี้เรียกว่าพ่อหนุ่มปาฏิหาริย์เลยก็ได้นะฮะเพราะทุกครั้งที่แมนยูฟอร์มฝืดเขาคนนี้จะมาดับซ่าทีมตรงกันข้ามให้กับแมนยูได้ทันทีเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรค่าตัวของสกอตต์แม็กโทมิเน่จะปล่อยเท่าไหร่กันนะอันนี้ยังไม่มีใครรู้เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ตราหมีสนใจอาราโฮปีกอุรุกวัยในครั้งนี้นะโดยการนี้ทางด้านของมักซิมิเลียน อาราโฮปีกทีมชาติอุรุกวัยของโตรุกากำลังตกเป็นเป้าหมายของทีมตราหมีขณะที่บาร์เซโลนาและสโมสรพรีเมียร์ลีกต่างๆจับตามองปีกซ้ายไว้สีรายนี้เช่นเดียวกันโดย ESPN เม็กซิโกนะครับรายงานข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของมาซิเมเรโน อาราโฮแนวรุกทีมชาติอุรุกวัยของโตรุกาไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าดิเอโก ซิเมโอเน่สนใจที่จะดึงอาราโฮเนี่ยไปเสริมทัพในช่วงหน้าร้อนนี้โดยเชื่อว่าปีกนะฮะปีกซ้ายในวัย 24 ปีรายนี้เหมาะกับระบบ 3-5-2 ของทีมตราหมีโดยทีมตราหมีเนี่ยก็การหารือเบื้องต้นกับตัวแทนของแข้งทีมชาติอุรุกวัยของทางด้านตารุก้าในครั้งนี้กันแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากมายสักเท่าไหร่นักโดยปัจจุบันอาราโฮนั้นยังคงมีสัญญาอยู่กับทางด้านของโตรุก้าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 โดยนักเตะเองนั้นก็มีค่าสัญญามูลค่าอยู่ที่ 20 ล้านยูโร และก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของบาร์เซโลนาที่กำลังมองหาแนวรุกฝั่งซ้ายคนใหม่ นอกจากนี้ยังมีสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะหลายคู่สนใจปีกซ้ายวัย 24 ปีรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาร์ตี้บอกได้เลยนะว่ายกย่องโรนัลโดพี่เขาเป็นแบบอย่างชั้นยอดจริงๆซึ่งโรเบโต มาร์ติเนสเทรนเนอร์ของทีมชาติโปรตุเกสยกย่องคริสเตียโน โรนัลโดหัวหอกตัวเก่งว่าคือแบบอย่างชั้นเยี่ยมที่มีความมุ่งมั่นเต็มร้อยแม้จะประสบความสำเร็จมามากมายแล้วก็ตามทีสตาร์ในวัย 39 ปียังคงทำประตูไม่ได้ตลอด 4 เกมของทัวร์นาเมนต์ศึกยูโร 2024 โดยล่าสุดนั้นพลาดจุดโทษในเกมกับทางด้านของสโลเวเนียพร้อมน้ำตาอย่างดีที่ทีมดวลเป้าเข้ารอบมาได้ซึ่งทางมาร์ติเนสยกย่องโรนัลโดเขาคือแบบอย่างสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ได้เห็นนักเตะที่คว้าแชมป์มาแล้วทุกอย่างและก็มีสถิติมากมายทั้งจำนวนเกมในการลงเล่นให้กับทางทีมชาติเรื่องการทำประตูมาร์ติเนสได้กล่าวด้วยความสดใหม่ของเขาที่นำมาสู่ทีมนั้นมันน่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากเลยนะเขาเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนที่ต้องการชัยชนะในทุกวันคุณต้องการต่อสู้ในทุกๆวันเมื่อคุณมีผู้เล่นที่มุ่งมั่นคุณก็ ลืมในสิ่งที่เขาทำในอดีตได้ทันทีเลยนะมันถือเป็นสิทธิพิเศษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จริงๆ สำหรับนั่นของโรนัลโดเนี่ยตั้งเป้าหมายเป็นนักเตะที่มีอายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปโดยทีมจะเจอกับฝรั่งเศสในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วยกันนะฮะพี่โดของเราคิดถึงสุดหัวใจจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันครับหวังไม่ซ้ำรอยเดิมนะแมนยูกับดีลของมัตไทเดริกในครั้งนี้ โดยการที่ทางด้านของทางหนึ่งในตำแหน่งนะฮะที่แมนยูต้องการจะนำมาเสริมทัพในฤดูกาล 2024 คือเซนเตอร์แบ็กซึ่งณจุดนี้น่าจะเหลือผู้เล่นเป้าหมายผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น 1 ก็คือจาเรล เบสเฟส 1 คือมัตไชเดริก โดยด้วยนโยบายใหม่ของกลุ่ม Ineos ที่เพิ่งปรับเปลี่ยนทีมงานหลังบ้านแบบยกชุดในครั้งนี้ ต่อไปแมนยูจะไม่ยอมเสียค่าหน้ามืดหรือภาษีแมนยูนั่นคือการยอมให้เขาขูดรีดค่าตัวแบบเกินจริง และการซื้อตัวประกันหลังดาวรุ่งจากทางด้านของเอเวอร์ตันคือการทดสอบในครั้งนี้โดยปีศาจแดงจ่ายได้ไม่เกิน 40 ล้านปอนด์แต่เมื่อทีมลูกอมต้องสูญเสียสมบัติล้ำค่าไป จึงจำเป็นจะต้องเอาตายด้วยการฟาดค่าตัวประมาณราว 70 ล้านปอนด์ซึ่งเขาได้บอกว่าผมมั่นใจนะว่ามากว่าแมนยูเนี่ยไม่ยอมจ่ายราคานี้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับที่มั่นใจในตัวเอเวอร์ตันก็ไม่ยอมปล่อยในราคา 40 ล้านปอนด์อย่างแน่แท้ ฉะนั้นตัดไปได้เลยนะเท่ากับเหลือมัชไทเดริกศิษย์เก่าเอริกเทนฮากที่เป็นตัวตึงในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวจากทางด้านของฟาบิโอ โรโนก็กล่าวนะว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการค่าตัวประมาณ 43 ล้านปอนด์ขณะที่แมนยูพยายามจะต่อรองลงมาให้เหลือสักประมาณ 30-33 ล้านปอนด์บวก add-on เอาดีกว่า ซึ่งคะแนนดูแล้วมีโอกาสจะตกลงกันได้สูงพอสมควร เพราะนักเตะผู้นี้ต้องการจะย้ายทีม และพี่เสือเองก็อยากจะขาย เพราะไม่ใช่ตัวหลักในแผงหลัง และอีริกเทนฮากเองก็ต้องการจะเอาอยู่แล้ว เพราะว่าจะเอาลูกทีมกลับมาใช้งานต่อในครั้งนี้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ราคาค่าตัว คำถามคือมัตไทเดริกเนี่ยเหมาะกับแมนยูจริงหรือไม่ ตามประวัติแล้วบาเยิร์นมิวนิกไม่เคยปล่อยของดีให้แมนยูมาเลยนะครับ ขอบอกได้เลย โอเว่นฮาคาริฟเดินทางมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกับอาการบาดเจ็บ หลังจากที่ช่วยปีศาจแดงให้พุ่งชนความสำเร็จได้เพียงแค่ซีซั่นเดียว แล้วก็เจ็บยาว แล้วก็กลับมาไม่ได้เลยจนต้องแยกทางกันไปบาสเตียนชวายสไตเกอร์ก็มาสวมเครื่องแบบผู้เล่นพันอสูรช่วงขาลงที่ใกล้จะหมดสภาพเต็มทีแล้ว สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปตามระเบียบ มาเซลซาบิเซอร์ก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่บาเยิร์นมิวนิกอยากจะเก็บเอาไว้ ปล่อยยืมมาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก จึงไม่มีการซื้อขาดในครั้งนี้ สรุปถ้ายังคงมีประโยชน์พี่เสือไม่มีทางปล่อยให้แมนยู 1,000,000%กรณีของมัชไทเดริกเนี่ยจึงน่าสงสัยยิ่งนักที่บาเยิร์นมิวนิกนั้น เขากลายเป็นตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต่อจากด้านของคิมมินแจและก็ดาโยโอเบเมกาโนเท่านั้นยังไม่พอในศึกยูโร 2024 ประการหลังในวัย 24 ปีรายนี้ ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทางทีมชาติฮอลแลนด์เลยแม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งมีซ้ำนะฮะสถิติในการเข้าปะทะการแย่งบอลและการมงเคลียร์ลูกกลางอากาศก็ยังต่ำกว่า กองหลังในวัย 37 ปีอย่างทางด้านของจอห์นนี่อีแวนซึ่งหวังว่ามันคงไม่ใช่การซื้อตัวที่ผิดพลาดในครั้งนี้อีกนะครับ หวังว่าจะเช่นนั้นนั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ